โดนเหรอ
กินข้าวลูกไปกิน
วันนี้กำหนด
เป็นยังไงครัวใหม่
ครัวกลางหาย ตกใจเลย
ครัวใหม่
ตกใจเลยเดินมา
กลางหาย
เห็นโล่งโจ้งบ่
เออมันแปลกตา มันแปลกตา เพราะว่าเราเห็นมาตั้งแต่แรกเนาะ อันนั้นสร้างก่อนเพื่อนเลยนั่นน่ะ
เป็นวันคล้ายวันเกิด
ก่อนที่จะสร้างทุกอย่าง <laughs> สร้างตรงนั้นก่อน
ใช่แล้วก็ไปก่อนแล้ว
ไปก่อนละอ่า เป็นตำนานแล้วเนาะ
กลางหาย
เอ็มมาไม่ทัน
อุ้ย
ขนของแป๊บเดียววันเดียวหมด
เห็นในคลิปอยู่
ขนมหรืออะไร
ขอบคุณนะคะที่ไปดูคลิปให้ค่ะ
ครับ ดูทุกช่อง ดูทุกช่อง
ข้าวก่อนกินข้าวก่อน พาลูกกินข้าวก่อน
เป็นความคิดในแบบอย่างที่เป็นแบบผู้ใหญ่
เออเป็นเป็นความเป็นผู้ใหญ่เป็นแบบ
โอ้ช่องใหญ่นะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
โอ้ ใหญ่ซ้ำใดเลย
ก็เลยว่าเเขาก็มีความรู้สึก
ทอกันเบิดเลยดิ
เอ่อยินดีด้วยเนาะ ในฐานะที่เราเคยมีลูกเคยมีครอบครัวมา ก็อยู่ในช่วงของวัยเรียนวัยศึกษา นะครับ แต่ก็สิ่งสิ่งหนึ่งก็คือ อยากอำนวยอวยพรเนาะให้ลูกหลานนี่นะ สำคัญที่สุดนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงครับ อันดับแรกคือสุขภาพแข็งแรงก่อนนะ นะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขในช่วงของอาวัยเรียนวัยศึกษานะ แล้วก็เป็น อ่า เขาเรียกอย่าง ลูกที่ดีหัวแก้วหัวแหวนเนาะเป็นของคุณพ่อคุณแม่นะครับถึงแม้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในช่วง อ่าที่ ตามที่เราทราบอยู่ แต่น้องเขาก็ เห็นทุกครั้งก็ถึงจะไม่ได้พูดได้คุยอะไร แต่ก็พอพอได้พูดได้คุยก็ happy อยู่ข้างในนะ
ครับผม
เป็นเป็นความรู้สึกประมาณนั้น นะครับ แต่ก็เชื่อและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตข้างหน้านะครับ น้องจะเป็น เอ่อบุคคลหนึ่งที่เป็นกำลังหลักสำคัญให้กับทางครอบครัวนะ นะครับ เราเป็นคนที่ มีความสุขุมรอบคอบ แล้วก็มีความมุ่งมั่น ตั้งอกตั้งใจ แล้วก็ คล้ายๆกับแบบว่า <coughs> ถ้าว่าแบบภาษาบ้านเฮาก็คือ เอ่อคมในฝักประมาณนั้นแหละครับผมก็ประมาณนี้สั้นๆเนาะ
อวยพรเลยครับ
ลุงพันธุ์
ว่า
ให้
ให้อวยพรให้น้องโอม
อ๋อก็ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขกายสุขใจแล้วก็ เอ่อเข้มแข็งนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็น กำลังหลักสำคัญให้กับครอบครัวในอนาคต พ่อแม่ก็นับวันที่จะแก่เฒ่าไปข้างหน้า ก็ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีราบรื่นในทุกอย่างทุกประการได้รับชัยชนะในทุกกรณี แล้วก็ขอให้ครอบครัวมีความอบอุ่นทั้งครอบทั้งครัว ขอให้กิจการของบริษัทโมโนมมทรัพย์ มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นร้อยล้านพันล้านต่อไปในอนาคตนะครับทั้งน้องทั้งสองด้วยนะครับ ทั้งเอ่อพี่โอมแล้วก็น้องน้ำมนต์แล้วก็ในส่วนของครอบครัวของคุณลุงคุณป้า ลุงพลป้าแตนด้วย นะครับ ให้ สำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาในทุกประการครับ ขอบคุณหลายๆนะครับผม
ครับผม
Happy birthday
จ่าเอ็มจ่าเอ็มจ่าเอ็มมาจ่าเอ็มไปนู่นจ่าเอ็มไป
อื้อหือฝาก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 
นี่
ทางพี่แอนเลย
เออ
โอ้
เดี๋ยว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 
เชิญ
ครบรอบเท่าไหร่
อืม
น้องครบรอบ
ไม่ใช่สิบแปดแล้วเหรอคะ
สิบแปดสิบเก้าแล้วเนาะ
สิบแปดค่ะเพราะว่าน้องสิบเจ็ด
ขึ้นมหก
ใช่ขึ้นมหก
อ๋อขึ้นมหกครับ
น่าจะขึ้นมหกน่าจะ
ก็ด้วยวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดน้องโอมนะครับ ก็เมื่อกี้ลุงพันธุ์ก็พูดไปแล้วนะครับ น้องโอมก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ ก็เห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ตั้งแต่ที่กกอกนะครับ น้องจะเป็นคนเงียบๆนะครับ แต่ว่าลึกๆลึกๆอ่ะเอ็มเชื่อว่าน้องมีความคิดเป็นของตัวเองนะครับ จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า อนาคตไกลแน่นอนนะครับ ก็ขอให้พรนะครับสั้นๆไม่พูดเยอะ ขออวยพรให้น้องโอมนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เรียนจบที่สูงๆนะครับ มีการงานที่ดีนะครับ เป็นเด็กดีของพ่อพลแล้วก็แม่แตนนะครับ ตลอดไปนะครับ แล้วก็ของ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ครับผมขอบคุณครับ
ย่ามาย่ามา
Happy birthday
ย่า
ก็วันนี้นะคะก็เป็นเนื่องในวันอ่าวันคล้ายวันเกิดของน้องพี่โอมนะคะ ก็ขอให้น้องโอมนะคะ สุขภาพแข็งแรงเป็นลูกที่รักของพ่อแม่นะคะ ก็เป็นคนดีเนาะนะคะ ก็ขอให้น้องก้าวหน้าในการงานนะคะ ในการเรียนการงานก็ขอให้ก้าวหน้านะคะ แล้วก็ขอให้น้องโอมนะคะ ในอนาคตนะคะ ก็คงจะนั่นแหละ เรียนที่ญี่ปุ่น เห็นป้าแตนบอกว่าน้องจะไปเรียนที่ญี่ปุ่น ก็ขอให้น้องสำเร็จค่ะก็ขอให้น้องสำเร็จค่ะก็
ค่ะค่ะอ้าว
ค่ะ
ปาดามาปาดา
โอ้
ปาดามา
มา
Big surprise
Big surprise นะเหล่ายูทูบเบอร์อวยพร
อืม
ในวันคล้ายวันเกิดของน้องโอมนะคะ
แอนแฟมิลี่อ่ะ
ใจให้น้องโอมด้วยนะคะ
เดี๋ยวพี่แอนตบท้าย
เออ
อุ้ย
พอดีพอดีอ่ะช่องใหญ่ช่องใหญ่
เนื่องในวันนี้นะคะ ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องโอมนะคะ ก็ขอให้น้องโอมเป็นอ่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ในอนาคตข้างหน้านะคะ น้องโอมเป็นลูกคนโตเนาะก็จะนำพาบริษัทมนโอมเจริญรุ่งเรืองในอนาคตข้างหน้าค่ะ
อืมสาธุค่ะ
มาพี่แอน
พี่แอนค่ะพี่แอนนะคะ
ค่ะ ก็ขออวยพรให้กับวันคล้ายวันเกิดน้องโอมนะคะ ก็ขอให้น้องมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเสาหลักนะคะ เพราะว่าน้องโอมก็เป็นลูกชายคนโตของลุงพลป้าแตน เชื่อมั่นว่าน้องจะมีอนาคตที่ดีและดูแลลุงพลป้าแตนไปได้ตลอด แล้วก็บริษัทเจริญรุ่งเรืองนะคะ อย่างแน่นอนค่ะนะคะ เพราะว่าน้องโอมเป็นคนที่คมในฝัก และเป็นคนที่สุขุม แต่ความน่ารักน่าร่าเริงของน้องเรานั้นได้เคยเห็นมาแล้วนะคะค่ะนะคะ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องสุขภาพแข็งแรงนะคะสำหรับ คำอวยพรของไอแลนด์ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ ช่วยกันอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับน้องโอมด้วยนะคะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ อ่ะเราใครเราใครเออเม
เหลือเหลือ
บิ๊กบอสบิ๊กบอสบิ๊กบอส
ไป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 ต่อพี่นาทีเลย ยังไม่เต็มเนาะมันยังไม่เต็ม
ยังไม่ตื่นนอน
ตื่นยังเนี่ย
วันนี้รู้สึกว่าวันวันเกิดของโอมนี่ตรงกับวันศุกร์เลยนะ
วันนี้เป็นวันที่ห้ามฉลอง ซึ่งเป็นวันนั้นเรารู้อยู่ ก็วันนี้เกิดน้องโอมนะจะเอาระฆังไปถวาย เกิดน้องนะจะขอให้น้องจงเป็นเด็กดีของพ่อของแม่แบบนี้ตลอดไปนะครับ แล้วก็ ขอให้เรียนเก่ง นะครับ ก็รับปากกับน้องไว้แล้ว ว่าถ้าคดีนี้จบจะพาไปญี่ปุ่น คุยคุณยูไว้แล้วว่าถ้าคดีนี้จบจะพาน้องไปญี่ปุ่นเนาะ
โอ้ยเซอร์ไพรส์
บิ๊กเซอร์ไพรส์
ใช่อาจอาจจะให้พี่ยุกิเป็นไกด์ กับจิโก
จ้ะ
นะว่าจะไปญี่ปุ่นกัน ก็ขอให้น้องเป็นเด็กดีของพ่อของแม่นะของลุงป้าเพราะว่า น้องเขาเป็นเด็กดีอยู่แล้วไงครับตั้งแต่ไหนแต่ไรน้องเขาไม่ค่อยวุ่นวายไม่ค่อยอะไรเป็นเด็กที่ อ่าไม่ติดเพื่อน อยู่กับครอบครัวอย่างเงี้ยขอขอให้น้องนะครับ น้องน้องโอมมี ความสุขความเจริญเรียนเก่งเรียนเรียนเก่งแล้วก็ตอนนี้กำลังฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นอยู่ น้องก็ได้ข่าวว่าน้องกำลังเรียนญี่ปุ่นอยู่นะ
อาริกาโต
ก็ขอให้น้องนะครับเรียนเก่งๆเป็นเด็กดีของพ่อของแม่ครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณค่ะ นี่นะคะ นี่เซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะ
อ้าวนายพันธุ์นายพันธุ์ต้องสองนาที
มา จบเลยมาพูดจบเลย
มาจบเลย
เออ
เอามาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
เอาซอยให้หน่อยซอยให้หน่อย
เป็นไงพันวันนี้เกิดหลานไง
เออก็ยินดีกับลูกหลาน ก็ขอให้ลูกหลานมีสุขภาพที่แข็งแรง